อะสะดุดความรัก สวัสดีมนุษย์ ฮัลโหล ดีต่อใจ เอ็มที่มิวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะ ไปจับจองกันได้ที่ LINE Store ค่ะ
ทุกคนคะอยู่กันใน Sky Factory 5 ค่ะ ข้างหน้านี้คืออะไร ต้องบอกเลยว่าหลังจากตีมังกรเสร็จไปพักทานข้าวเรียบร้อยค่ะ กลับมาแล้วพลังงานเต็มเปี่ยม เวลาสู้กับมังกร Chaos เป็นอะไรที่เหนื่อยมากค่ะ ความสูงตรงนี้ 48 บล็อก ได้เวลาสำหรับเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ขนาดยักษ์แล้วค่ะ เป็นภารกิจที่เขาให้เราทำมิวจะใช้สิ่งนี้ค่ะ Copy แล้วก็วางเพื่อชีวิตที่ง่ายขึ้นหรือ <laughs> ง่ายมากค่ะ ใช่แล้วล่ะ ของที่ต้องมีค่ะ เครื่องช่วยบิวนั่นเองปึ๊บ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 โอ้โห ชีวิตดีๆ เริ่มต้นที่ Copy แล้วก็วางค่ะ เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ค่ะ มิวไปดูมาแล้ว เราวางโครงสร้างแบบนี้แหละในรอบนี้ มิวเลือกมาแล้วค่ะ เอาล่ะ แล้วก็ ตรงนี้วางให้เหลื่อมมานิดนึงค่ะ แล้วมิวก็จะตัดหัวออก ให้ไขว้กันนั่นเอง เหมือนตารางหมากฮอตค่ะ แล้วก็ปุ๊บตรงนี้ จากนั้น มิวเปลี่ยนโหมดการ Copy เป็นโหมด Copy นี่ ก็คือกด shift ค่ะเมื่อกี้ แล้วก็ตรงนี้ไม่ shift เรียบร้อยค่ะ Copy แล้วเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดการวาง ฮ่าฮ่าฮ่าแค่นี้ค่ะ เราถูกไหมเนี่ยทำไมหน้าตาเหมือนไม่ถูกเลย ลองดูค่ะ ปึ๊บถูกต้องค่ะ พอดีเป็นสีดำก็เลยแบบแปลกๆนิดนึง ถูกไหมถูกไหมถูกไหม ถูกต้องไขว้กัน เอาล่ะ เราลองวางดูหนึ่งชั้นค่ะ อ่ะจึ๊บนี่ วางขึ้นได้ไหมได้ จากนั้นเราจะวางตรงนี้ได้ไหม นี่ คืออะไรคะ แกนพลังงานวางได้ แล้วก็ตัวบล็อกค่ะ บล็อกกระจายความร้อนของเราก็วางได้เหมือนกัน โอ้โหทุกคนคะ Emerald Block หมดแล้ว มิวเพิ่งวางได้แค่ 6 ชั้นค่ะ จาก 48 Emerald Block หมด Emerald Block หาได้จากการเอาสีเขียวค่ะ ครับรวมกัน สีเขียวอ่อนกับเขียวเข้ม น่าจะได้อยู่นะ น่าจะได้อยู่ในการหา Emerald ค่ะ โอเค นี่คือเครื่อง craft ค่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ <laughs> เครื่อง craft เราอยู่นี่ เราก็บอกว่า เอ๊ะทำไมเครื่อง craft เรากลายเป็นเครื่องอะไร เปล่าเปล่าเปล่านี่เครื่อง craft เราอยู่นี่ค่ะ <laughs> โอ้โห นี่ค่ะ สีเขียวเข้ม สีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม เรามีเนาะ นี่คือเครื่อง craft ของเราค่ะ มิวจะตั้งสูตร craft อันที่3 Emerald Block นี่เลย Apply ค่ะ ตอนนี้ค่ะ มิวกำลังเอาสีเขียวค่ะ มา craft ให้ได้เป็น Emerald ก็คือการรวมกันระหว่างเขียวอ่อนกับเขียวเข้มค่ะ นี่เลย ช่องใส่เขียวอ่อนเขียวเข้มกำลังส่งมาค่ะกำลังนั่ง craft เป็น Emerald Block อยู่ จากลักษณะเราน่าจะได้มาจำนวนหนึ่งค่ะ เราต้องพยายามทำเรื่อยๆค่ะ เก็บเล็กผสมน้อยวันละนิดวันละหน่อยให้ขึ้นไปถึงยอดให้ได้ คือของที่จำเป็น สิ่งที่จำเป็น ตอนนี้ emerald ไม่ขาดสิ่งที่เราขาดคือ plutonium ค่ะ plutonium คือกากแร่ที่ได้จากเครื่องนี้ ยูเรไนท์ผ่านในกระบวนการทั้งหมดนี้ค่ะ เราจะได้เป็น ไซยาไนท์ใช่ ได้ไซยาไนท์จากนั้นเอาไซยาไนท์ออกมาค่ะ เราจะได้เป็น plutonium แต่ไซยาไนท์เราหมดใช่ไหมเนี่ยสภาพนี้ นี่คือเครื่องทำ plutonium ค่ะ นั่นไงกำลังค่อยๆมาเรื่อยๆ ไซยาไนท์หมิวไม่เหลือค่ะ ไม่มี plutonium ไม่มี plutonium ค่ะ พยายามหาวิธีหา plutonium ไม่มี ก็คือต้องหาไซยาไนท์ก่อนเพื่อเปลี่ยนเป็น plutonium แต่ว่าไซยาไนท์ของเรานั้น ถ้าจะใช้วิธีนี้ โอ้โห ต้องเอายูเรเนียมไปผ่านเหรอเนี่ย นั่นน่ะสิคะ ได้ขนาดนั้นแล้วนะ หรือเราจะแซม diamond มันก็ไม่อยากจะแซม diamond ลงไปเลย อยากจะให้เป็นสีเดียวกัน ตรงนู้นค่ะ ดูท่าไม่เสร็จง่ายๆ เหลืออีกยาวเลย มิวก็คิดว่าเดี๋ยวเราค่อยๆสร้างไปเรื่อยๆแล้วกันค่ะ คือเราจะค่อยๆสร้างไป แต่ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เราพบแล้วก็คือ วิญญาณ Warden ค่ะ ที่จากเครื่องดูดวิญญาณน่ะ ไม่พอแล้วนะ เพราะว่าพืชผักของเราค่ะ ช้าลง การปลูกช้าลงคือวิญญาณไม่พอจาก Warden 5 ตัว ทีนี้มิวก็เลยคิดอย่างหนึ่งได้ว่า เอ๊ะ เครื่องดูดวิญญาณน่ะ เราก็ต้องใส่วิญญาณลงไปด้วยสิคะ ปกติเครื่องนี้เอาไว้ดูดวิญญาณค่ะ แต่ถ้ามิวใส่วิญญาณเพื่อเร่งความเร็วของเครื่องดูดวิญญาณก็จะต้องดูดได้เร็วขึ้น ผลปรากฏว่าเร็วค่ะ <laughs> เร็วมากเลย และทีนี้มิวก็คิดว่า เอ้ย ถ้าเราส่งพลังงานให้เร็วขึ้น เขาก็ต้องเร็วขึ้นสิ ใช่ ดูสิคะ ความไว progress ค่ะ progress นี่ ถ้ามิวเอาออกนะ การส่งของเขาจะค่อยๆส่งปึ้ง ปึ้ง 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 1 วิใช้ 1,000 ใช่ไหมคะ อันนี้ล่ะ ใส่เข้าไป ชึบ โอ้โห เหมือน progress จะไวขึ้นนะเนี่ย เดี๋ยวเราลองดูค่ะ เดี๋ยวเราลองดู ตรงนี้เราเอาออกไป ขึ้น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  เฮ้ย มิวว่ามันช้า แต่ถ้ามิวใส่ เฮ้ย มิวว่าเร็วขึ้นแบบเห็นได้ชัด <laughs> ลองดูแล้วกันค่ะ เอ้ย ถ้าเราแบบ เร่งความเร็วแบบสุดๆล่ะ เอ้ย เร่งความเร็วให้เราเพื่อนพ้องน้องพี่ สายเคเบิลค่ะ สายเคเบิล ส่งวิญญาณ Warden มาให้เข้า เครื่องส่งพลังงานเพื่อเร่งความเร็ว มิวว่าน่าจะโอเคเลยนะ Warden บอกเจ้าจะทรมานเราขนาดนี้เลยเหรอเน่ เราไม่ได้ทรมาน เจ้าต้องเป็นแรงงานทาสให้แก่เราต่างหากล่ะ มาดูเลยค่ะ เอ้ย มิวว่าจนไม่ มันแสดงเพี้ยนได้เลยนะเนี่ย อันนี้ค่ะ เหมือนจะแสดงเพี้ยนเลยนะอย่างนั้น เหตุผลง่ายๆก็คือมันอาจจะเร็วเกินจนเพี้ยนค่ะ แต่ถ้าเครื่องนี้แบบปกติอ่ะ อันนี้เราเร่งความไวมาแล้วเนาะ แต่ถ้าไม่มีการเร่งความไวล่ะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ นี่คือความไวที่ได้ นับเปอร์เซ็นต์ 1 2 3 4 ก็ช้าช้า แต่ถ้าเราเร่งความไวมากๆส่งวิญญาณมา โอ้โห หรือว่าไวนอนบอกโดนดูดวิญญาณไวมาก ตัวแดงตลอดเวลาเลยค่ะ ดูแค่ความตัวแดงก็ได้นะนั่นน่ะ เห็นไหมคะ ตัวที่3แดงตลอดเวลาค่ะ เพราะโดนดูดวิญญาณตลอดเวลานั่นเอง <laughs> มันต้องอย่างนี้สิ ต้องมีการเร่งความไวค่ะ จัดไปเลยแล้วกัน ตอนแรกมิวคิดว่าเราต้องเพิ่มเครื่องจักรแต่พอเร่งความไวขึ้น4เท่าค่ะ มิวเห็นบางอย่างในนี้ค่ะ เต็มวิญญาณเต็มเลย เฮ้ย แปลว่าอะไร แปลว่าทันนี้ก็ 100% ค่ะ นี่ก็ 100% ก็คือเอาคล้ายๆกับเอาวิญญาณของเขามาเร่งตัวเขาเองค่ะ Warden 5ตัวก็เพียงพอแล้วนี่ค่ะ เนี่ย2อันนี้คือเต็มแล้วค่ะ ก็แปลว่าตอนนี้เราใช้อยู่แค่3เครื่องใช่ไหมอันนี้หมดเลยค่ะ อันนี้ก็ 7% เครื่องที่3เท่าไหร่50 กว่าเปอร์เซ็นต์ โอ้ แปลว่าเหลือน้อน Warden 2ตัวที่อู้งานได้ค่ะ <laughs> Warden บอกฉันอู้งานนะ เอ้ย โอ้ ที่เหลือดูดวิญญาณได้เรื่อยๆ โอเค โอ้โห ถ้าอย่างนี้ โฮโลแกรมคืนเลยค่ะ ตอนแรกนึกว่าต้องเพิ่มจำนวน Warden เป็นสัก10ตัวอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ไม่จำเป็น ความไวเพียงพอแล้วค่ะ โฮโลแกรมเพื่อความงาม <laughs> เอ้ย ยอดเยี่ยมเลย คนคะ ตอนนี้หมิวได้มา 11 แถวแล้ว นี่เลย เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ 11 แถวค่ะ หมิวก็เลยตัดสินใจว่าเราคงไม่ถึง 48 แถวง่ายๆ เราจะ activate 11 แถวที่เราได้ก่อนค่ะ เพราะตอนนี้สิ่งที่หมิวขาดแคลนคือเราขาดแคลนบลูโทเนียมค่ะ ต้องเอาแร่มาเผาในเครื่องนี้ค่ะ ให้เปลี่ยนเป็นบลูโทเนียมให้เรานั่นเอง โอเค ได้เวลาแล้ว ตัวควบคุมแกนค่ะ แน่นอนว่าหมิวจะทำ1แถวก่อนแล้วเราก็จะก๊อปปี้นั่นเอง จัดไปเลยจ้า จึ๊บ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  สีแดงค่ะ กดคลิกทุกครั้งที่มีสีแดงกำลังสร้างกำลังสร้าง น่าจะใช้ได้แล้วนะ ใช่เลย เอาล่ะ ปิดให้เรียบร้อยค่ะหมิวจะปิดเป็นทึบแสงตรงนี้ จากนั้นหมิวจะปิดกระจกค่ะ เอาล่ะค่ะ ทุกคนคะ ใกล้ได้แล้วใช่ไหม ตัวควบคุมค่ะ ตัวควบคุมหมิวจะแทรกไว้แถวแถวแถวนี้แล้วกัน นี่ตัวควบคุมแล้วก็มี2ตัวสำคัญค่ะ คือการส่งยูเรเนียมเข้าแล้วส่งไซยาไนด์ออก เข้าออกใช่ไหมเราจะมีนี่ไงเรามีสายอยู่แถวนี้ค่ะ ดังนั้นหมิวจะส่งเข้าส่งออกแถวนี้แล้วกัน จึ๊บอ่ะตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งออกค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเข้าค่ะ แล้วก็ตัวนี้หมิวจะปรับให้เป็นส่งออก ก็ทำงานแล้วใช่ไหมนี่ค่ะบล็อกนี้หน้าตาเปลี่ยนไปแล้วแปลว่าทำงานแล้วค่ะ บล็อกหน้าตาเปลี่ยนไปดูสวยงามมากขึ้นค่ะ ไม่เป็นเหลี่ยมๆทำงานแล้วจ้า ค่อยๆขึ้นค่ะยูเรเนียมกำลังมา โอ้โหเขาบอกว่าต้องใช้ยูเรเนียมมหาศาลใช่ หมิวว่าหมิวน่าจะมีไม่พอหรอกนะมันโดบมหาศาลจริงๆค่ะ โอ้โหดูสิคะกำลังขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้โหนี่แหละค่ะเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ ของจริงแค่มอดนี้ดีตรงที่มันไม่ระเบิดค่ะถ้าเป็นของดราโกเนียมอันนั้นระเบิดได้ระเบิดทีโลกเราหายหมดเลย <laughs> โอ้มาแล้วค่ะพร้อมที่จะ activate ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ไม่ไม่ มิวยังขาดบางอย่างมิวลืมไป เราจะต้องมีที่ส่งพลังงานออกด้วยนี่พวกนี้ค่ะ power tape มิวลืมเลย นี่อันนี้มิวลืม รับมาก่อนครับมาก่อน เราเคาะได้ค่ะไม่มีปัญหาอะไรในการเคาะ อะจืบแหวบนี่ ปกติชั้นเดียวมิวว่าเราก็ใช้ไม่หมดทุกสายอยู่แล้วนะคะ จึ๊บจึ๊บ ได้แล้ววางยังไงก็ได้ค่ะ พร้อมที่จะ activate ใช่ไหม activate เริ่มไปเลย <laughs> โอ้ แค่คิดก็รู้สึกได้ค่ะว่าโดบพลังงานแบบมหาศาลจนแบบไม่ไหวแน่นอนเครื่องเราน่าจะผลิตเขาเรียกว่าผลิตเชื้อเพลิงให้เขาไม่เพียงพอค่ะมิวเดาเลยนะผ่านไปสักพักหนึ่งอะจืบ2 ล้านค่ะ2,100,000โอ้โห2,100,000ค่ะ โอ้2,100,000 2,200,000แล้วค่ะ เฮ้ยจะขึ้น2 ล้านถึง300,000ไหม2,202,000ค่ะ2 ล้านต่อ tick อะดบเชื้อเพลิงมหาศาลสภาพนี้ค่ะ เอาล่ะมิวติดตั้งวันนี้ก่อนระบบไฟฟ้าของบ้านเราค่ะมิวติดตั้งไปเลยและมิวก็จะเลือกเลยค่ะว่าอันนี้อันที่หนึ่งเป็นไฟฟ้าทั่วไปอันที่สองเป็นระบบคอมพิวเตอร์ค่ะอันที่สามเป็นเครื่อง craft Draconic อันที่สี่เป็นเครื่อง simulation ตัวที่ห้าเป็น Non Warden ค่ะนี่ bypass หมดเลยใส่ให้การ simulate การฆ่ามังกรใช่ไหมมังกร Chaos 250,000ต่อ tick ค่ะแต่บ้านเราตอนนี้มีพลังงานระดับ2 ล้านค่ะพลังงาน2 ล้านเป็นอะไรที่หมิวไม่ห่วงนะหมิวห่วงอย่างเดียวคือยูเรเนียมจะพอไหมหมิวว่ายูเรเนียมหมดบ้านพลังงานเราก็หมดค่ะ นั่นไง <laughs> ว่าแล้วปัญหาเดียวของเราคือยูเรเนียมค่ะถ้าเรา supply ยูเรเนียมไม่พอยูเรเนียมเราก็จะไหลเป็นน้ำแล้วก็หมดบ้าน <laughs> มันต้องมีแหล่งหายูเรเนียมใช่ไหมเนี่ยหรือไม่เราก็ต้อง ปลูกพืชให้มากกว่านี้ค่ะเนี่ยกำลังจะหมดบ้านแล้วค่ะ โอ้โหระดับ2 ล้านแล้วเจ้า bug อะไรอันนี้คือ bug เฉยๆค่ะ โอ้โหได้พลังงานสูงกว่านี้ไหม2,300,000ค่ะต่อ tick เยอะมากโอเค alternate shift ปิดแกนเสาหน่อยปึ๊บ ผ่านไปสักพักค่ะเหลือเท่าไหร่เอ่ยพลังงานของบ้าน800,000ค่ะโอ้ ก็เยอะนะ 800,000 นี่ก็ถือว่าเยอะค่ะ เพราะว่าหลักๆที่เราใช้ประมาณสัก 300,000 ตอนนี้ 800,000 นี่คือเยอะมาก ดังนั้นลงอีกนิดนึง ปุ๊บ เหลือแค่ 10% พอ โอเค เหลือขนาดนี้ไว้ก่อน เพื่อที่เราจะได้ผลิตยูเรเนียมไม่เพียงพอค่ะ ถ้าเราไม่มี supply ยูเรเนียมเพียงพอ ยังไงเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ของเราดับแน่นอนค่ะ พลังงานบ้านเราจะหายไปแบบหวบหับหวบหับหมดทันที อันนี้ได้มา 1,300 ยอดเยี่ยมเลยบลูโทเนียมนั่นเองมิวรู้ค่ะว่ายูเรเนียมได้จากสีเขียวเข้มใช่ไหมรวมกับสีเทาค่ะ นั่นคือการผสมยูเรเนียม ยูเรเนียมของมิวได้จากสีเขียวค่ะ สีเขียวเข้มกับสีเทา เราจะได้เป็นยูเรเนียมใช่ไหม เขียวเข้มกับสีเทา มิวก็เลยคิดว่ามิวจะลองอย่างหนึ่งดูค่ะ อันนี้เอาเครื่องนี้ออกก่อน โอเค แล้วมิวจะลองวางเป็น laser blade การขุดแร่ค่ะ โอ้นี่ไงเขากำลังขุดค่ะ เขากำลังขุดเรื่อยๆเลย ดูลักษณะเหมือนจะไวนะ เหมือนจะไวค่ะ แต่เราต้องการเลนค่ะ อ่ะ เลนสีนี้แล้วกันค่ะ เลนสีเขียว จัดไป โอ้ ใส่ได้หลายเลนแฮะ โอเค มิวใส่2เลนค่ะ ก็คือเลนสีเขียวกับเลนสีเทา เราก็จะได้มาทรัพยากร เฮ้ย มิวรู้สึกว่าเครื่องนี้ไวนะคะ ไวกว่าเครื่องที่อยู่ด้านล่างอีกเนาะ เพราะเขาไม่ต้องรอเวลาการเปลี่ยนหรือเปล่า เครื่องที่อยู่ด้านล่างของมิวกี่วิถึงจะได้คะ อ่ะ 1 2 คือต้องรอเวลาตั้งหลายวินาทีกว่าจะได้ แต่ถ้าเป็นเครื่องนี้ เขาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ขอแค่วิ่งถึง ถ้าเราใส่อัปเกรด efficiency อัปเกรด โอ้ มีระยะด้วยเหรอ ระยะเอาไว้ทำอะไรคะ มิวไม่แน่ใจ แล้วก็ processing ค่ะ ใส่อัปเกรด processing efficiency speed เอาใส่ speed ไม่ได้เหรอ นี่ใส่ speed ไม่ได้ค่ะ ในการขุดแร่นั้นเขาบอกว่า biome ไหนก็ได้ ความลึกได้ตั้งแต่ -64 ถึง 420 แปลว่าไม่จำเป็นต้องกำหนดความสูงค่ะ เครื่องขุดแร่ของเราสามารถขุดได้เรื่อยๆ ทุกคนคะมิวกำลังวางเครื่องจักรตรงนี้ค่ะ สิ่งที่เราต้องการคือยูเรเนียม แต่เราขุดหาแร่โดยตรงไม่ได้ ใน mod นี้เขาไม่ให้ทำอย่างนั้นเขา nerf มา เราต้องขุดหาทรายที่มีสีค่ะ พอเราได้ทรายที่มีสีเราถึงจะได้แร่ใช้นั่นเอง คือแบบ <laughs> โอ้โห ชีวิต หลายขั้นตอนนิดหนึ่งค่ะ อันนี้คือเครื่องขุดของเราใช่ไหมคะ ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ laser drill laser drill เอ๊ะ เดี๋ยวมิวเหมือนจะวางผิด ต้องเป็น laser blade ค่ะ เครื่องขุดชื่อ blade อันนี้ blade นี่ต้องเป็น blade โอเค อ๋อ วางตรงนี้ผิดค่ะ ตัวส่งพลังงานหันหน้าเข้าหา blade ค่ะ แล้วก็วาง blade ตรงนี้ ใช่ ตัวส่งพลังงานหันหน้าเข้าหา blade นี่ เอาสิ จัดไปค่ะ หลาย blade เหมือนกันนะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 6 blade ค่ะ ตอนนี้ 6 แท่นขุดนั่นเอง เป็นอะไรที่ดี เราต้องทำเหมือนเครื่องนู้นเลยค่ะ ด้านบนนู้นก็คือใส่เร่งความเร็วมาด้วย แต่ตัวส่งพลังงาน เราก็ ต้องมีเนาะ โอเค ใส่เข้าไปค่ะ เดี๋ยวนะ ต้องมีตัวส่งไอเทมออกด้วยใช่ไหม น่าจะอย่างนั้น มิวขอคิดก่อน ต้องมีส่งไฟฟ้าเข้า ส่งเร่งความไวเข้า แล้วก็ ส่งไอเทมออก 3 อย่างค่ะ ต้องมี 3 อย่างมิวเดินพลังงานเข้ามาแล้วค่ะ เริ่มเดินพลังงานเข้ามา นี่คือความเร็วแบบปกติของเขาเลยนะ ก็คือช้ามากใช่ไหมมิวจะใส่เลนไปค่ะ เลนสีเขียวขุดทรายสีเขียว เลนสีเทาขุดทรายสีเทาค่ะ ใส่เข้าไป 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 แน่นอนว่าตอนนี้ยังช้าอยู่ เราจะต้องใส่อัปเกรดให้เขาค่ะ นี่ เพิ่มประสิทธิภาพ processing น่าจะได้ผลผลิตเยอะค่ะ แล้วก็ speed ก็คืออะไรก็ได้ ใส่ได้ ใส่ไปเลยค่ะ อัปเกรดต่างๆนานาค่ะ อันไหนใส่ได้ใส่ค่ะ ถ้าใส่เต็มที่ ถ้าใส่เต็มที่ นี่ไวใช่ไหมไวแล้วค่ะ นี่ก็ไวแล้ว ใช่ ถ้าเราใส่เต็มที่ความไวที่เราจะได้ค่ะ เครื่องนี้อาจจะขึ้นว่าไม่มีพลังงานนะคะ ที่มุมบนซ้าย เพราะว่าเขาไม่ได้ต้องการพลังงานค่ะ เขารับพลังงานจากเครื่องลูกที่อยู่ด้านข้างมา เจ้าเครื่องนี้ของเราเป็นอะไรที่ดีมาก นี่ได้ค่ะ ปึ๊บ ปึ๊บ ได้1ก้อน การที่เราได้1ก้อนงั้นแปลว่าเราจะได้แร่9ค่ะ ใช่ เพราะว่าบล็อกใหญ่พวกเนี้ยเวลาที่เราไปเปลี่ยนเป็นแร่มันคือ9ชิ้นเลยนะ นี่ไงคะ สิ่งที่ใช้เยอะคือสีเขียว สีเทาใช้แค่1ค่ะ แต่สีเขียวใช้3 เราอาจจะต้องเพิ่มการผลิตสีเขียว เราก็จะได้ยูเรเนียมมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทยอยก็คือ9 ฮ่าฮ่าฮ่า เรียบร้อยแล้ว ได้ยูเรเนียมไหลมาเทมาแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ มิวทำเรียบร้อยแล้ว เครื่องขุดค่ะ1เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่อง 4 เครื่อง 5 เครื่อง 6 เครื่องค่ะ 6 เครื่องสำหรับการขุดมิวทำมาแล้ว ใช่ แล้วก็ทรัพยากรที่ได้ค่ะ ก็จะมาอยู่กล่องนี้ นี่ ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเขาก็พยายามจะส่งพลังงานมาเพื่อผลิตเรื่อยๆค่ะ นี่แหละ นี่แหละ ดีงามค่ะ ดูสิ ในระบบมีไอเทมค้างไหม ไม่มีเนาะ เอาล่ะสีค่ะ อันนี้คือสีเทาเข้มที่มีอยู่ในระบบค่ะ ตัวเก่าอยู่ที่ประมาณ 40,000 แล้วก็สีเขียวค่ะ มีอยู่ประมาณ 30,000 สองอันนี้หมิวต้องเอามา craft รวมกัน ทุกคนคะหมิววางเครื่อง craft ตรงนี้ใกล้ๆกันเลยหมิวจะสั่ง craft ค่ะ อันนี้เป็นเครื่อง craft ขนาดต่ำสุดมีสูตร craft ที่เราใส่ได้แค่2สูตร แต่แค่นั้นก็พอแล้ว เพราะเราต้องการแค่สูตรเดียวค่ะ Block of Uranium เอ้ย จัดไปค่ะ ทุกอย่างหมิวตั้งค่านำเข้าส่งออกเรียบร้อยค่ะ บอกได้เลยว่า นี่ ครับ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 กำลัง craft ยูเรเนียมเรื่อยๆค่ะ ปั่นไปเต็มที่ยูเรเนียมยิ่งมีเยอะเท่าไหร่ยิ่งดี ดังนั้นหมิวจะปั่นเต็มที่เลยค่ะ เพื่อยูเรเนียมของเราจนกว่าทรัพยากรจะหมดใช่ แล้วยูเรเนียมใช่ไหม ต้องเอามาส่งออกตรงนี้หรือเปล่า อันนี้อะไร storage bus ค่ะ อาจจะต้องมีท่อส่งในการส่งออกยูเรเนียมเพื่อให้ผ่านเครื่องบดค่ะ ที่อยู่แถวๆนี้ด้วยนะ ยูเรเนียมบอกว่า priority ของฉันนั้นสูงมากค่ะ เป็นอันดับหนึ่ง <laughs> ดังนั้นเขาจะได้ถูกปล่อยออกมาตรงนี้เลย เพราะความเป็นอันดับหนึ่งของยูเรเนียมค่ะสำคัญมากสำหรับไฟฟ้าบ้าน ถ้าไฟฟ้าบ้านหมด ใช่ไหมไฟฟ้าดับขึ้นมาเนี่ย ไฟฟ้าดับขึ้นมามิวบอกเลยว่า วินาศสันตโรกันแน่นอนค่ะ <laughs> ของอย่างอื่นขาดได้แต่ไฟฟ้าถ้าขาดนะโอ้ไม่อยากจะคิด ล่ะต่อสายมาเลยค่ะ เพื่อที่จะส่งออกยูเรเนียม นั่นแหละส่งเข้าไป ส่งเข้าไป priority อันดับหนึ่ง เอามาบดให้เรียบร้อยด้วยความเร็วค่ะ แล้วก็จะผ่านการล้างน้ำค่ะ ล้างน้ำเสร็จครับเป็นก้อน เอ้ย ดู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 โอ้โห ยูเรเนียมค่ะ ยูเรเนียมมาแล้วเขาบอกว่าบางทีเขาก็แทรกแร่มาใช่ไหมคะ แร่มาเป็นกองๆนั่นเอง ดูจำนวนยูเรเนียมที่มี ตอนแรกเหลืออยู่0ค่ะ ตอนนี้ 1,200 2,000 แล้วนะกำลังขึ้นเรื่อยๆ เอ้ย ดีงามมากๆค่ะ ยูเรเนียมบอกว่า ถ้าเจ้าจะมีปัญหาต่อไปนะ เจ้ามนุษย์ สิ่งที่เจ้าจะมีปัญหาคือการบดยูเรเนียมนะถ้าเราผลิตเยอะมากไปอ่ะเจ้าบดไม่ทันแน่ แต่หมิวว่าเราน่าจะบดทันค่ะ ตอนนี้ยูเรเนียมเยอะเพราะว่าทรายสีเขียวกับทรายสีเทาในระบบ เรามีอยู่ที่ 40,000 ใช่ไหมก็เลยมียูเรเนียมเยอะหน่อย แต่ถ้าเริ่มผลิตไปค่ะ ตอนที่ทรายหมดแล้วก็ คงจะยูเรเนียมได้มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆยังไงเครื่องบดของหมิวก็น่าจะทำงานได้ทันนั่นเองค่ะ เป็นอะไรที่ดีแน่ๆค่ะ ทุกคนคะยูเรเนียมหมิวมี 12,000 ก้อน เอาง่ายๆค่ะ 12,000 ก้อนเนี้ย1ก้อนเท่ากับ 9 ค่ะ ก็เอาง่ายว่าคูณ 9 เข้าไปเลย นั่นคือ 12,000 ก้อนคูณ 9 ยูเรเนียมที่เรามีขนาดนี้ค่ะเฮ้ยเป็นอะไรที่ดีมาก สบายใจไหมสบายใจไปเปลาะหนึ่งค่ะ เรื่องของการ supply เตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์พลังงานที่มีนั่นเองค่ะ แต่ทีนี้ทรัพยากรของเรานั้นยังต้องการอีกเยอะค่ะ เราค่อยๆขยับไต่ไปทีละนิดทีละนิดทรัพยากรที่เราต้องการ วันนี้หมดปัญหาเรื่องพลังงานแล้ว เพราะว่าที่เรามีในขณะนี้ค่ะ ระดับ2 ล้านนี่คือเกินล้นบ้านเราเลย เราสามารถที่จะใช้งานได้อีกไปแบบพักใหญ่เลยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า part หน้าใน Sky Factory 5 เราต้องทำอะไรเพิ่มบ้างหมิวว่า มันยังเหลืออีกหลายอย่างอะทรัพยากรหมิวบางอย่างที่หมิวอยากจะได้ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเราต้องทำอะไรเพิ่มค่ะ part นี้ก็ลากันไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ส่วนเตาปฏิกรณ์นิวเคลียร์ยังไม่ถึง 48 ไม่เป็นไร เราจะค่อยๆเพิ่มไปทีละชั้นทีละชั้น เอ้ย เป็นอะไรที่ดีแน่นอนค่ะ part นี้ก็บ๊ายบายค่ะ